นิยายรัก เรื่องโซ่สวาทซาตานตอนที่ 9 เขียนโดยตา Anutta ร่างบอบบางสั่นระริก เมื่อจุมพิตหวานฉ่ำกลายเป็นเรียกร้อง มือเล็กเลื่อนไปวางบนอกกว้าง เหมือนจะผลักอกกว้างของฐาปกรณ์ออก แต่เรียวปากร้อนรุ่มของเขากลับทำให้ฝ่ามือเล็กเลื่อนขึ้นโอบรัดรอบลำคอแกร่ง เผลอดึงเขาเข้ามาหาเธออย่างลืมตัว กลีบปากเล็กเผลอจุมพิตตอบโต้กลับไป เหมือนที่เขาเคยสอนเธอ ให้เธอได้รู้จักกับจุมพิตในครั้งแรก อารมณ์ของฐาปกรณ์แทบลุกฮือ เลือดร้อนรุ่มวิ่งพล่านกับจุมพิตที่อ่อนประสบการณ์ของหญิงสาว แปลกที่เขากลับชอบจุมพิตที่ไร้ประสบการณ์ของวารีมากกว่าจุมพิตช่ำชองที่เขาเคยได้รับจากสาวๆหลายๆคน ฐาปกรณ์ผละริมฝีปากออกห่างเพียงเล็กน้อย หน้าผากกว้างแนบชิดกับหน้าผากมนๆของหญิงสาว ดวงตาหวานฉ่ำมองจ้องใบหน้าหวานสีเชอรี่นั้นนิ่ง วารีค่อยๆดึงสติ หัวใจของเธอแกว่งระรัว ทั้งๆที่ริมฝีปากอิ่มของเธอกำลังสั่นระริกกับจุมพิตร้อนรุ่มของอีกฝ่าย เปลือกตาหนาที่ปิดพริ้มค่อยๆเผยอปรือขึ้น เธอมองแค่ปลายจมูกโด่งของชายหนุ่มเพียงเท่านั้น ไม่กล้ามองเลยขึ้นไปสบตากับเขา เพราะความเข้มแข็งแข็งแกร่งที่เพิ่งรวบรวมขึ้นมาอาจทลายลงไปต่อหน้า ริมฝีปากอิ่มระเรื่อสีเชอรี่สั่นเพราะแรงจุมพิต จนชายหนุ่มเกือบห้ามใจไม่อยู่ กดจุมพิตลงไปอีกครั้ง แต่สติก็เตือนบอกว่าอย่าพึ่งตอนนี้ ไม่อย่างนั้นวารีอาจตื่นเตลิด และเขาอาจเสียเวลาหลอกล่อให้เธอเข้ามาติดกับได้อีกยากเย็นกว่าเดิม สุดสัปดาห์นี้ไปเที่ยวทะเลกันไหม ผมอยากพาวารีไป ทะเลเหรอคะ ใช่ ผมไม่ได้เที่ยวนานแล้ว นิ้วแกร่งไล้แก้มแดงนวลเล่น มัวแต่ทำงานอย่าไปเที่ยว เขาทำเสียงครวญทำให้สาวน้อยบิดปากหัวเราะ เขาทำท่าราวกับเป็นเด็กๆขี้อ้อนแน่ ขำอะไร ก็ขำคุณนะสิคะ อยากเที่ยวจนทำหน้าเหมือนเด็กๆที่หาข้ออ้างเลย รอยยิ้มของถาปกรณ์แย้มออกมาเช่นเดียวกัน เพียงไม่นาน ทั้งคู่ก็หัวเราะออกมาอย่างมีความสุข วารีลืมเรื่องทุกอย่างที่เธอเคยโกรธเขา ลืมทุกอย่างตอนนี้ ความรู้สึกของเธอมีแต่สดใส หัวใจของเธอล่องลอยราวกับอยู่ในความฝัน ตอนนี้สำหรับเธอมันช่างสวยงามและสดใสไปหมดอย่างไม่ต้องปิดบัง สายลมและเสียงคลื่นกระทบชายหาดสีทองเหลืองอร่าม ทรายนุ่มๆใต้ฝ่าเท้า รอยยิ้มของวารีแย้มออกมาอย่างเป็นสุข เธอมีความสุขในหัวใจ นี่เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ นับตั้งแต่มารดาบิดาเสียชีวิตไป เสียงหัวเราะคิกคักดังออกมาเบาๆจากลำคอ เมื่อเท้าเล็กๆยกขึ้นหนีเจ้าคลื่นที่คอยซัดเข้ามาหาราวกับเธอเป็นเด็กน้อย พลอยทำให้ร่างสูงที่เดินตามแม่ ไม่ไกลนักยิ้มออกมากับการกระทำของเธอ แต่มันก็เพียงแค่ชั่วครู่ รอยยิ้มนั้นก็เลือนหายไป เมื่อเขาสำนึก จากหัวใจส่วนลึก บอกกับเขาว่าอย่าได้หลงไหลกับภาพมายาที่หญิงสาวกำลังสร้างมันขึ้นมา ดวงตาที่อ่อนโยนจึงลุกโชน ความแค้นจึงถาโถมเข้ามาในแววตาคู่คม มุมปากยกสูงแสยะยิ้มออกมาอย่างสาแก่ใจ ที่คิดว่าแผนการของเขากำลังจะสำเร็จ น้องสาวของไอ้สารเลวนั่น เธอกำลังจะรับกรรมในสิ่งที่มันได้ทำเอาไว้ ความเจ็บปวดทั้งหมดของรัฐานันจะเบาบางลง ร่างสูงมองร่างบอบบางที่เดินเล่นอย่างสบายอารมณ์ ก่อนที่เขาจะแสดงละครต่อไป เขาวิ่งเข้าหาร่างบอบบาง อุ้มเธอลอยขึ้น จนวารีร้องกรี๊ด ด้วยความตกใจ ก่อนที่เขาจะวิ่งลงทะเล และโยนสาวน้อยลงในน้ำทะเลตื้นๆ จนสาวน้อยสำลักกระอักกระไอ ได้รับน้ำทะเลแบบเต็มที่ เห็นสภาพสาวน้อยตกน้ำของจริงเสียงจริงก็วันนี้ สาวน้อยสำลักเสร็จจึงลุกขึ้น แก้แค้นคนใจร้ายที่ยืนหัวเราะสภาพเหมือนลูกหมาตกน้ำของเธอ เธอจึงกระโจนเข้าใส่เขา ทั้งคู่จึงเปียกปอนไปด้วยกัน เสียงหัวเราะดังลั่นไปทั่ว ฟังดูแล้วช่างมีความสุขเหลือเกิน ทั้งคู่ปล่อยตัวปล่อยใจ ปล่อยความเป็นตัวของตัวเอง กระทั่งหมดแรงไปด้วยกัน กระทั่งเลิกเล่น เธอหอบเหนื่อย นอนพักอยู่ริมหาด กระทั่งช่วงเย็น มื้อค่ำที่ทำให้วารีหัวใจสั่นสะท้านอีกครั้ง ฐาปกรณ์พาเธอมาพบกับโต๊ะอาหารเล็กๆ ท่ามกลางแสงเทียนที่จุดไว้เป็นระยะระยะเพื่อให้แสงสว่าง ฐาปกรณ์ลุกขึ้นยืนทันทีเมื่อเห็นสาวน้อยในชุดเสื้อคอปาด ติดระบายสีขาว กระโปรงยาวเกือบถึงพื้นสีขาวเช่นเดียวกัน จึงดูอ่อนหวานมากยิ่งขึ้น ชายหนุ่มเลื่อนเก้าอี้ให้วารีทันทีที่เธอเดินไปถึง ดวงตาคู่คม มองจ้องร่างบอบบางด้วยดวงตาเป็นประกายมีความหมาย จนเธอถึงกับเกิดอาการเงอะงะ หัวใจดวงน้อยเต้นแรงรัว จนแทบกระเด็นออกมานอกอก หญิงสาวจึงเลี่ยงหลบสายตาที่สื่อความหมายของเขา ไปที่อาหารบนโต๊ะแทน อาหารน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ ผมสั่งอาหารที่วารีชอบเลยนะ โดยเฉพาะอาหารทะเลสดๆพวกนี้ ฐาปกรณ์เอาใจวารีเป็นอย่างดี ขณะที่เธอได้แต่เขินอายในสิ่งที่เขาพยายามเอาใจเธอ เขาเอื้อมมือไปหยิบไวน์ที่แช่อยู่ในถัง ลงรินใส่แก้วของทั้งสอง เพิ่มบรรยากาศและรสชาติ เขาชูแก้วขึ้นรอให้เธอ ยกแก้วขึ้นมาเช่นกัน ดื่มฉลองให้กับความสุขในวันนี้ วารีเหลือบตามองแก้วไวน์ที่ชายหนุ่มชนแก้วกับเธอ มือบางสั่นน้อยๆ เมื่อสบตาคมเข้มของชายหนุ่มที่มองเธออย่างตั้งใจอยู่ก่อนแล้ว และทำให้เธอรู้ว่ากำลังถูกมอง เธอจึงทำอะไรไม่ค่อยถูกด้วยความหวั่นไหว ผมมีความสุขจังเลย วารีก็มีความสุขค่ะ สาวน้อยตอบอ้อมแอม นั่นเป็นครั้งแรกที่เธอยอมเปิดเผยความรู้สึกออกมา ถึงแม้น้ำเสียงนั้นจะเบาหวิวก็เถอะ เขาอยากจะหัวเราะเยาะเธอ อยากจะตะโกนบอกน้องสาวสุดที่รักของเขาว่าพี่ชายคนนี้กำลังจะทำสำเร็จ และคืนนี้วารีจะต้องเป็นเหยื่อในการแก้แค้นของเขา จวบจนเวลาผ่านไปเกือบค่อนคืน คนที่ไม่เคยดื่มก็ให้รู้สึกมึนงง เธอไว้ใจเขามากขึ้น และความกล้าก็ยิ่งมีมากเพิ่มขึ้น เมื่อมีแอลกอฮอล์ มาเสริมในเส้นเลือด เธอจึงมีความสุขโดยไม่ต้องปิดบัง ร่างบอบบางยืนขึ้น มีอาการเซเล็กน้อย หญิงสาวถึงกับอุทานออกมาอย่างตกใจกับอาการเซของตัวเอง อุ๊ย คนคอยระวังอยู่แล้ว จึงรีบรวบรัดเอาร่างบอบบางของเธอไว้ในวงแขน เพราะรู้อยู่แล้วว่าเธอจะไม่สามารถประคองตนอยู่ได้ วารีถึงกับเขินอายกับอาการของตนเอง น่าอายจังเลยค่ะ ดื่มไม่เป็นแล้วยังจะริดื่ม ไม่เห็นน่าอายเลย เรามีความสุขก็ต้องฉลองกันจริงไหม และเนี่ยมันก็แค่ไวน์ เธอแก้มแดงก่ำมองท่าทางสบายๆของเขาที่ยิ้มใส่ตาเธอ ที่เธอยังอยู่ในอ้อมกอดอบอุ่นของเขา คุณปกรณ์ คุณมีความสุขหรอคะ เธอช้อนตาหวานฉ่ำสบตาของเขาที่ก้มลงมาที่เธออย่างพอดิบพอดี ดวงตากลมโตคู่นั้นหวานฉ่ำด้วยฤทธิ์ของความรักและไวน์ทำให้เธอมีความกล้าที่จะสื่อสารความรู้สึกออกมาจากทางแววตาคู่หวาน ใช่ ผมมีความสุข วารีมีความสุขไหม เขากระซิบออกมาริมหูนุ่ม ไม่รู้เพราะอะไรกันแน่ที่ทำให้เธอรู้สึกว่าหวานไปกับน้ำเสียงของเขา หัวใจดวงน้อยจึงแกว่งไกวไปทั้งดวง วารีมีความสุขค่ะ เธอเผลอสบตาคู่คมก่อนที่เธอจะกล้าทำในสิ่งที่เธอไม่เคยคิดฝันว่าจะกล้า ฟังนะคะ คุณปกรณ์ วารี รักคุณค่ะ เธอบอกด้วยท่าทางเขินอาย จริงนะ วารีพูดจริงนะ ถ้าหากวารีมีมารยา เขาเองก็ไม่ได้แตกต่างกันนัก เพราะสีหน้าของเขาในตอนนี้แสดงให้เห็นว่าดีใจเป็นอย่างมาก ทั้งที่หัวใจเต็มไปด้วยความสะใจ ในที่สุดแผนการที่รอคอยก็กำลังจะเกิดขึ้น ในไม่ช้า วารีตกหลุมพรางที่เขาขุดล่อเอาไว้ และตกลงไปลึกถึงขนาดที่ว่า ปีนขึ้นมาก็ยังยากลำบาก วารีรักคุณ เธอย้ำคำรักให้เขาฟังอีกหน เพราะกลัวอีกฝ่ายจะไม่เชื่อ วารีรู้ไหม ผมรอวันนี้มานานแค่ไหน เธอจ้องเขาตาแทบไม่กระพริบ และได้เห็นแววตาที่แสดงความสะใจของเขา แต่มันก็ฉายชัดออกมาเพียงแค่แวบเดียว วารีที่มีใจโอนอ่อนให้เขาจึงแทบไม่รู้สึกอะไร เพราะเอาแต่เข้าข้างตัวเอง ตอนนี้เธอมีแต่ความสุขเท่านั้น ในขณะที่เธอมีความกล้า กล้ามากพอที่จะโอบรอบลำคอของเขา ก่อนที่จะเขย่งปลายเท้าสูงขึ้นมากพอที่จะจูบเขาก่อน มันก็แค่จูบบางเบา เงอะงะจากผู้หญิงไม่เจนเชิง ฐาปกรณ์ให้ความสะดวกโดยการก้มลงตอบรับความนุ่ม เคล้ากับรอยยิ้มเยาะหยัน ก่อนจะบดเคล้าริมฝีปากของหญิงสาว ครั้งแล้วครั้งเล่า ถ่ายทอดความหวานแทนคำพูดออกมาจากจุมพิตหวานๆที่เขาร่ายเวทมนต์ให้เธอยิ่งลุ่มหลงคลั่งไคล้ สาวน้อยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเท้าเล็กๆของเธอลอยพ้นจากพื้นอยู่ในวงแขนแข็งแกร่งของชายหนุ่ม ตั้งแต่เมื่อใดมารู้ตัวอีกครั้งก็เมื่อแผ่นหลังบอบบางของเธอถูกวางลงบนที่นอนนุ่ม ร่างสูงเท้าแขนทั้งสองข้างคร่อมร่างบางของเธอเอาไว้ ใบหน้าก้มต่ำลงมาเรื่อยจนริมฝีปากเกือบจะชิดกัน ถ้าไม่ติดที่นิ้วเรียวของวารียกขึ้นมากั้น ระหว่างริมฝีปากหนาเอาไว้เป็นเชิงห้าม แต่มีหรือซาตานร้ายจะยอมรามือง่ายๆ เรียวปากหนาจึงโจมตีปลายนิ้วเรียวเล็กนั้น อย่างแผ่วเบา เพียงแค่นิ้วยังทำให้ใจบางๆสั่นระรัวได้ ด้วยจุมพิตของเขา สุดท้ายเธอก็ต้องพ่ายแพ้เมื่อเขาสามารถทำให้เธอตอบรับเขาได้ และปล่อยให้เขาจุมพิตริมฝีปากนุ่มหวาน ใส่สอนชิวหาร้อนเข้าไปในโพรงปากหวานฉ่ำ ยิ่งทำให้สาวน้อยได้แต่ตอบรับไปโดยธรรมชาติ แต่ทว่าการตอบรับของเธอทำให้เขาพอใจถึงกับครางในลำคอ วารีใจแกว่งไปทั้งดวง ร่างกายเริ่มมีความหวั่นไหวไปกับสัมพันธ์แปลกใหม่ที่เขาปรนเปรอ ความร้อนทวีคูณบนเตียงนุ่ม ริมฝีปากร้อนผละออกอย่างเชื่องช้า ก่อนจะไปประทับลงที่ลำคอระหงหอมกรุ่นกายสาว ที่เขาไม่เคยได้กลิ่นหอมอ่อนโยนมาจากที่ไหน มาก่อนเลยในชีวิต เธอเป็นของเขา เขาพร่ำบอกตัวเธอ เมื่อเธอตอบรับเขาทุกสัมผัส วารีของผม เขากระซิบบอกด้วยเสียงพร่าหวาน ขบติ่งหูนิ่มแผ่วเบา จนขนบนกายบาง ลุกซู่ไปทั้งร่าง เธอกัดริมฝีปากจนซีด เมื่อเขาจงใจปลุกอารมณ์หวานให้เธอมากขึ้นทุกขณะ เธอเป็นของเขา มือร้อนๆไต่ลงสำเร็จรวนร่าง ในอ้อมแขน เขาสัมผัสความนุ่มของเธอผ่านเนื้อผ้ากระทั่งเขาไม่พอใจ เขาต้องได้ในสิ่งที่ต้องการ มนต์เสน่หาของเขาทำให้เธอยินยอม ไม่ช้าเขาก็ได้ดังใจหมาย เมื่อเขาชื่นชมเธอด้วยสายตา เธอช่างสวยงามยวนตายวนใจเขาเหลือเกิน เธอไม่ต้องปรุงแต่งความงาม ในเมื่อเธอมีทุกอย่างที่พอดีสำหรับเธอและสำหรับเขา วารีสวยไปทั้งตัว เขาเอ่ยชื่นชม ผิวขาวเปลี่ยนเป็นสีชมพูเรื่อ เมื่อต้องตกอยู่ในสายตาที่พร้อมจะกลืนกินเธอ เขาจุมพิตเธอไปทั้งร่าง เพื่อประกาศว่าเธอจะเป็นของเขาทั้งหมด และเขาก็ไม่รอช้าที่จะชิมรสที่เขาปรารถนา เขาแบ่งปันความหวานให้เธอรู้จักกับความสุขผ่านริมฝีปากของเขา วารีแทบหายใจไม่ทัน เมื่อเธอถูกเขาจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัว ในขณะที่เขาเองก็ปล่อยให้ความเป็นตัวเขาลากไหลขาเรียว จนเธอวาบหวิวไปหมดทั้งร่าง เธอมีความสุขจากปากหนา ไม่นานเขาก็กระซิบอ้อนวอนขอร้องให้เธอยอมเขา และเธอก็ตอบรับ เธอเจ็บแทบแย่ และเขาก็ชะงักงันทั้งที่เขาควรจะรู้อยู่แล้ว แต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกบางอย่างที่ทัดทานความผิดชอบชั่วดี จึงกระซิบปลอบโยน จนเธอสามารถรับเขาเอาไว้ได้ และยอมตกลงรับบทรักจากเขา กระทั่งความฝันของเธอกระจัดกระจาย แตกเป็นอณูแห่งความสุข ราวกับอยู่บนสวงสวรรค์ และก่อนที่ทุกอย่างจะเป็นเพียงแค่ความฝัน เมื่อเขาซุกซบลงกับลำคอนุ่ม หลังจากบทเพลงรักผ่านเลยไป เธออยู่ในอ้อมกอดของชายที่เธอรัก ขณะที่เขายังคงอยู่บนกายหอมกรุ่นของเธอ เขาหอบเหนื่อย แต่ยังคงมอบจุมพิตที่แสนหวาน เธอคิดว่าเธอมีความสุขที่สุด แต่สาวน้อยไม่อาจรู้ได้ว่า ความสุขนั้นมันเป็นเพียงความฝัน ความฝันครั้งสุดท้าย ก่อนที่เธอจะตื่นขึ้นมาและได้พบกับความเป็นจริงที่แสนเจ็บปวด เทพบุตรสุดที่รักของเธอ แปลงกายเป็นซาตานใจร้าย ในเช้าวันถัดมาจบแล้วนะคะ โซ่สวาทซาตาน ตอนที่9เนาะ เป็นดังนี้แหละ เป็นยังไงคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปของตาด้วยเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเลยไปนะคะ ทุกการกดอันไลค์ของคุณนะ จะทำให้ ตาโดนเพ่งเล็ง รวมถึงการคอมเมนต์ คำหยาบคาย หรือไม่ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ การทิ้งเบอร์โทรศัพท์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะยิ่งทำให้เจ้าของช่องนั้นน่ะ โดนเพ่งเล็งเนาะ เพราะฉะนั้นขอบคุณมากถ้าคุณจะมีความรู้สึกดีๆให้ตานะคะ แล้วก็เห็นใจเนาะ เห็นใจว่า เราควรสื่อสารออกมาในสิ่งที่ดีๆนะคะ เนาะ ก็สำหรับคอมเมนต์นะคะ ถ้าเกิดตามีเวลาตอบได้ตาก็จะเข้าไปตอบเนาะ ถ้าตอบไม่ได้ตาจะกดหัวใจให้นะคะ นั่นแปลว่าตาเห็นคอมเมนต์ของคุณแล้วนะคะ แล้วก็ตอบรับเนาะ ตอบรับด้วยความยินดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับเพื่อนๆที่ช่วยจ่ายเงินเดือนให้ตาเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะบ่นว่าเสียงเบานะคะ อาจจะไม่ได้ถามมาเนอะช่วงนี้ ไม่ค่อยมีใครถามว่าเสียงเบา ก็ ถ้าเบาก็ใส่หูฟังค่ะนะ มันจะช่วยได้นะ ถ้าใครถามว่ามีกี่ตอนก็อย่างที่บอกค่ะ ตาทำงานด้วยตัวเองเนาะ เขียนนิยายวันต่อวัน ตราบที่มีเวลาตาก็จะเขียนประมาณนี้นะคะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน playlist ในช่องของตาได้เลยเนาะ ช่องของตาอยู่ใต้สัญลักษณ์ไลค์นะคะ เนาะ ช่องสีเหลืองดอกไม้นั่นแหละค่ะ กดเข้าไปจะเจอคำว่า playlist นะคะ เรื่องนิยายเรื่องที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็กดตั้งแต่ตอนแรกมันจะรันให้คุณจนถึงตอนสุดท้ายโดยไม่ต้องเสียเวลาหานะคะ เป็นตามนี้เลยเนาะ โอเคค่ะ ไม่มีอะไรมากมายแล้วเนาะ ยังไงก็ช่วยรักษาสุขภาพของคุณด้วย รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ